สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับช่อง Anime Channel นะคะทุกคนถ้ามีเสียงอะไรเหลือเราจะสนใจนะครับทุกคนผมว่าฝนตกหนักมาก และวันนี้เราจะมาจัดสิบอันดับตัวละครอนิเมะตัวร้ายที่ผมชอบที่สุดอันดับที่สิบคือมาปิโกโลผมถ้าเป็นผมชอบมาปิโกโลแบบแต่ผมจะปิโกโลอะไรตัวผมมาเอาไม่ได้ผมเอามาปิโกโลผมผมที่ผมชอบมันเพราะว่ามัน แกะมันเก่งเลยเป็นพ่อของปิโกโลตัวละครตัวเขียวสายเขียวที่ผมชอบที่สุด ไปอยู่กับอันดับที่เก้ากันเลย อันดับที่เก้านั่นก็คือ ลาดิสพี่ชายของโกคู ลาดิสเป็นพี่ชายของโกคูและเป็นสาวพานซาซาเซีย เป็นพอพอมาเพียงไม่เพียงไม่กี่ตอนมาสักประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหรือบับก็ไม่แน่ใจนะถ้าทำก็จะประมาณห้าแหละห้าตอนก็ตามนะทุกคน คือลาดิสนะมันมีไอ้ที่แว่นตาเวลาจะเจอกับศัตรูคนไหนมันต้องใช้ไอ้แว่นตานั้นเพื่อวัดพลังว่าพลังมันเก่งแค่ไหนนะทุกคนตอนเจอกับโกฮังตอนนั้นโกฮังอายุพลังเจ็ดร้อยยี่สิบถือว่าเก่งว่ะ ก็คูมาแต่ปัจจุบันแม่งอย่างกากเอ้ยขอโทษครับทุกคนนะเพราะปัจจุบันตัวละครอย่างกากเลยนะครับทุกคน ไปอยู่กับอันดับที่แปดกันเลยอันดับที่แปดนั่นก็คือ คา เล็กนะครับทุกคน คาเลสเป็นตัวละครในหนังวีภาค ภาคต้นไม้แห่งชีวิตนะทุกคนในเดอะวีภาคที่สามนั่นเองซึ่งหน้าตาของเขานะหน้าตาคล้ายโกคูนะทุกคน ถือว่าเป็นฝาแฝดเมื่อวานลาดิที่หน้าตาคล้ายเบจิต้านะทุกคน คาเลสเป็นตัวละครในหนังวีหรือไม่มีบทบาทจริงๆแล้วเขาก็และเขาเขาก็มีหน้าตาเหมือนกันแหละทุกคน แต่เขาแต่เขานะมีหลังจากที่เขาได้กินผลผลไม้แห่งชีวิตไปทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งลาดิสมันแข็งแกร่งขนาดไหนแข็งแกร่งจนโกคูตรงนั้นมันสู้ไม่ได้เลย แต่เว้นว่าเขาโกคูจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าถึงจะสู้ไหวนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังไปอยู่กับอันดับที่ เจ็ดนะครับทุกคนอันดับที่เจ็ดนั่นก็คือ จา จาเนมบ้านะครับทุกคน จาเนมบ้าเป็นตัวละครในหนังวีภาค หรือว่า ก็คูฟิวชั่นเบจิต้าหรือ ก็คูฟิวชั่นโกจิต้าหรือภาคนี้อะไรเนี่ยก็คูฟิวชั่นเบจิต้านั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว ซึ่งก็ซึ่งเราซึ่งมีแค่มีพูดอะไรมากนะครับทุกคนไปอยู่กับอันดับที่หกกันเลยอันดับที่หกกันก็คือ เจ้ามัมบูครับตัวมัมบูกันนี้ผมไม่เอานับว่า อ้วนนะผมว่าผมละอ้วนผมก็ชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบ แต่ละอ้วนมันไม่เท่นะทุกคน ผมเลยจะมา เอาร่างที่ผมชอบที่สุดในจอมัมบูแล้วกันนะนั่นก็คือร่าง เหล็กนะคะทุกคนจะมูร่างเหล็กก็เท่มากร่างผู้ใหญ่ก็เท่นะทุกคน ตอนมัมบูมันจะไปมันมันมันต้องปล่อยขนมสามารถแสกให้คนอื่นเป็นขนมได้และถ้ากินไปคนนั้นจะได้พลังของคนนั้นมานะทุกคนนั้นเราใกล้ไปอยู่กับอันดับที่ห้ากันแล้วนะทุกคนอันดับที่ห้านั่นก็คือ ซามาผู้ฆ่าเทพ เหมือนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ทุกคน ซามา ซามาเป็นไคโอซินที่ต้องการฆ่าเทพนะทุกคนเขาเป็นลูกศิษย์ของโอวัตจากจากจักรวาลที่สิบนะทุกคนโอเคนั่นแหละเข้าไปอยู่กับอันดับที่สี่กันเลยนะอันดับที่สี่นั่นก็คือ แบ็กกอคูนะทุกคน แบ็กกอคูเป็นซามัสที่ที่ขอพรจากเทพเจ้าซูเปอร์ดราก้อนบอลให้ตัวเองอยู่ร่างกอคูนะทุกคน ซึ่งซึ่งแบ็กกอคูมีร่างซูเปอร์ไซย่าตามตัวคือ ไซกอคูซูเปอร์ไซย่าโรเซนะทุกคนโรเซ่หรือโรเซนี่แหละ ซึ่งเขาซึ่งในซึ่งตอนตอนซูเปอร์เขาจะเขาจะมารวมร่างกับซามัส ทำให้เป็นแบ็กซามัสนะทุกคนไปอยู่กับและน่าไปอยู่กับอันดับที่สามเลยอันดับที่สามนั่นก็คือ เซล ขายดีขายได้อย่าลืมซื้อเซลกันนะทุกคนเฮ้ยคุยเราเล่นเราเล่นเราเราเราอ่านกัน เซลครับเป็นผลงานของนอตเตอร์นอตเตอร์มิลนะทุกคนใช่ป่ะนะนอตเตอร์มิลแหละ เฮ้ยพูดผิดพูดผิดเป็นผลงานของดรแกโร่นะครับดรแกโร่สร้างเซลมาเป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ด ซึ่งเซลนั้นมันเวลาดูดใครมันได้ถ้าเผื่อดูดหมายเลขยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนจะเห็นมากแค่เขายังข้ามหมายเลขยี่สิบหกได้นะทุกคน นั้นเราไปอยู่กับอันดับที่สองกันเลยอันดับที่สองในตัวร้ายที่ผมชอบที่สุดก็คือ บอลลี่จาก The Movie นะคนนันพัน The Movie ภาคเก่าก็กว่า The Movie ภาคใหม่แต่ผมชอบภาคใหม่นะผมมันสนุกดี มีกระบอกส่วนโกจิต้าอีกครั้งหนึ่งนะผมชอบ บอลลี่นะเป็นซูเปอร์ไซย่าตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดเก่งกว่าโกคูนะทุกคนนั้นเราไปอยู่กับอันดับที่ หนึ่งกันเลยอันดับที่หนึ่งใครๆก็รู้กันแล้วว่าคือใครนั่นก็คือฟรีเซอร์นะคน ซึ่งฟรีเซอร์เป็นตัวละครตัวร้ายประจำหลักทุกคนเวลานึกถึงดราก้อนบอลนึกถึงฟรีเซอร์เวลาถึงฟรีเซอร์นึกถึงดราก้อนบอลนึกถึงตัวร้ายที่เก่งที่สุดก็ถึงฟรีเซอร์ ถ้านึกถึงตัวร้ายคนชอบมันสุดก็ถึงฟรีเซอร์นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตาม Anime Channel เกม Channel ละครไทย Channel คนรักสัตว์ Channel Anime Channel Anime Channel แล้วก็รีวิวอาหาร Channel โค้ช Channel แล้วกดตามกดกระดิ่งและกด subscribe นะครับในวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆในวันพรุ่งนี้ผมที่ผมจะทำนะผมถามพูดถึงมันมันพันแมนใช่ไหม วันพรุ่งนี้ผมจะทำวันพันแมนเกี่ยวกับหัวข้ออะไรอย่าลืมไปติดตามนะครับทุกคนในวันนี้ขอลาก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆผมสัญญาว่าดราก้อนบอลผมจะทำต่อเรื่อยๆนะครับทุกคนบายจุ๊บ